แล้วในความคิดของหนึ่งเองเนี่ยมองคำว่าบ้าน ครอบครัวหรือ The Family ของหนึ่งเองเป็นยังไงบ้าง
คือที่สุดของชีวิตผมแล้ว
อืม
เพราะว่า ตอนก่อนที่ผมจะมีภรรยามีลูกผมไม่ค่อยได้กลับบ้าน
ครับ
จน แบบพอตอนนี้พอมาเริ่มมีลูกแล้วเหมือนว่า ครั้งหนึ่งในชีวิต ซึ่งเป็นช่วงชีวิตที่ยาวเลยอะเวลาผมออกไปทำงานผมไม่เคยกลับบ้านเลย
อืม
เพราะว่าผมไม่มีรถแล้วก็ต้อง เดินสายไปเรื่อยทัวร์มีช่วงหนึ่งก็ทัวร์ในช่วงหนึ่งก็ทำเพลงที่นี่อัดเสียงที่นี่
อืม
พอตกเย็นมันมีเวลาว่างไหมมี เกือบทุกวันอ่ะ
ครับ
ผมไม่ใช้เวลาช่วงว่างนั้นอ่ะ เดินห้างเดินฟังเพลงหาข้อมูลไปที่นู่นที่นี่ไปเรื่อย ไม่เคยเข้าบ้านเพราะเข้าบ้านไม่ได้เพราะมันรถติด
อืม ครับ
ก็เลยใช้ชีวิตวนอย่างเงี้ย น่าจะเผลอตั้งแต่สมัยเรียนด้วยซ้ำไป แต่พอวันเนี้ยเรามีครอบครัวปุ๊บมีลูก ผมอยากกลับบ้านยังไงไม่รู้ พอไปทำงานเสร็จปุ๊บทีไม่เสร็จถ้าอันนี้ไม่เสร็จปุ๊บ
อืม
บอกเฮ้ยไม่ไหวต้อง ขอเจอหน้าลูกก่อน
คิดถึง
ใช่พอมาเจอปุ๊บมันเหมือนกับคิดออกแล้วอะไรเงี้ย
อา
ก็ทำยังไงอ่ะเดี๋ยวต้องกลับไปทำต่อแล้วมันจะเร็วมาก
มันจะยิ่งมีพลังขึ้น
ใช่มันเหมือนว่า บ้านมันให้พลังให้พลังอะไรเราเยอะมาก
ครับ อืม ซึ่งนั่นน่าจะเป็น บทสรุปที่ดี <laughs> นะครับของ Family ของหนึ่งเอง อยากจะบอกคุณผู้ชมเหมือนกันครับว่าบางครั้งเนี่ยเราออกไป ตรากตรำอยู่ข้างนอกกับการทำงาน บ้านเนี่ยแหละจะเป็นที่ชาร์จพลังที่สำคัญ จะเป็นขุมกำลังที่จะมาเสริมให้กับเราได้ก้าวต่อไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับมีอะไรอยากฝากคุณผู้ชมหรือว่าคนที่ทำงานตลอด7วันไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัวแล้วก็มองว่าครอบครัวมาที่หลัง
ผมว่าลองเปลี่ยนดูนะครับ อย่างผมเนี่ยบางทีผมก็เคยคิดว่า วันหนึ่งถ้าเรามีลูก เราก็ต้องรีบหาเงินป่ะ เพื่ออยากให้ลูกสบาย
ครับ
เราเคยคิดอย่างนี้เหมือนกันว่า เราต้องรีบหาถ้ามีลูกปุ๊บวันนี้เราต้องออกไปทำงาน รีบไปหางานทำอะไรให้ได้เงินเยอะขึ้นมา
ครับ
แต่ถามจริงๆว่าถ้าวันนั้นน่ะถ้าลูกคุณตอบว่า พ่อ หนูไม่ได้อยากได้เงินตรงที่พ่อหาเงินมาหนูอยากได้แค่ให้พ่ออยู่กับหนูเท่านั้นเอง แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณจะเสียใจอ่ะ
ครับ
เพราะผม สังเกตจากตัวผมเองอ่ะวันหนึ่งที่ผมไปทำงานวันหนึ่งแล้วผมกลับมาบ้านแล้วผมมองหน้าลูกมันเหมือนว่าแววตาเขาว่า พ่ออยู่กับหนูนะทั้งที่เขาไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะเขาอายุแค่ขวบกว่าๆแต่เหมือนแววตาเขาบอกแล้วพอตอนเราเดินออกจากบ้านปุ๊บป้า
อืม ครับ
มัน เหมือนใจเรา
ครับ
ล่วงลงไปเลยว่าเฮ้ยไม่อยากออกจากบ้านแต่ต้องออกเพราะว่าต้องทำงาน
อืม ครับ
แต่ คุณใช้เวลานิดนึงเหอะอยู่กับเขาอะ
เขาก็ช่วงเวลาเดียวเท่านั้นแหละ
ใช่ใช่
ที่ช่วงเวลาหนึ่งที่เขาต้องการ
พอพ้นเวลานี้แล้วเขาจะไม่มีเวลาให้คุณมาอุ้มแล้ว
อืมนะฮะ
ตอนนี้มีเวลาอยู่กับเขาเถอะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวของเบื้องหลังความสำเร็จของศิลปินของนักดนตรีของคอนเสิร์ตหลายๆคอนเสิร์ตด้วยกันวันนี้ก็คงจะได้ หัวใจความสำคัญนะครับของ The Family ที่จะเป็นตัวอย่างให้กับคุณผู้ชมนะครับต้องขอบคุณหนึ่งมากเลยนะครับครับ ความสำเร็จของแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับหนึ่งจักรวาลเป็นที่รู้จักนั้นไม่ใช่มาจากพรสวรรค์หรือว่าความสามารถเฉพาะบุคคลเท่านั้นนะครับแต่มาจากความมุ่งมั่นพยายามที่จะไปให้ถึงจุดที่ตัวเองได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ประกอบกับความรักความผูกพันในครอบครัวที่จะเป็นส่วนส่งเสริมให้เขาประสบความสำเร็จนั่นเองซึ่งคุณผู้ชมเองสามารถติดตามเรื่องราวของแขกรับเชิญได้ใหม่นะครับใน The Family ทางช่อง Now 26 ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ